นะครับในข้อห้านะครับช่างสำรวจมีลวดทองแดงอยู่สามม้วนนะครับนะม้วนแรกเนี่ยยาวเจ็ดสิบสองเมตร ม้วนที่สองยาวเก้าสิบเมตร ม้วนที่สามยาวหนึ่งร้อยแปดเมตร เขาต้องการจะ เอ่อ เอาทั้งสามม้วนเนี่ยนะครับ เอามาตัดแบ่ง นะครับเป็นเส้นๆนะครับ โดยให้แต่ละเส้นนั้นเนี่ยยาวเท่าๆกันแล้วก็ยาวมากที่สุด นะครับ เออ ยาวเท่ากันและยาวมากที่สุด นะเด็กๆนึกถึง นึกถึงเรื่องอะไร ตัดให้ยาวเท่ากันทุกเส้นและให้มีความยาวมากที่สุดด้วย
หอรม
เออ
หอลมอครับ
เออโจทย์แบ่งของใช่ไหมครับซึ่งใช้หอละมอนะครับนะ แล้วก็ไม่เหลือเศษเนาะนะ โจทย์แบ่งของนะครับข้อนี้เป็นโจทย์แบ่งของนั่นเอง เป็นโจทย์แบ่งของ ซึ่งเขาจะใช้ หอละมอ ต้องการให้อะไรมากที่สุดหอละมอจะเป็นสิ่งนั้น ดังนั้น หอละมอจะมาเป็นอะไรครับ ต้องการให้อะไรมากที่สุดอ่านแล้วจับใจความดูครับ ต้องการให้อะไรมากที่สุดหอละมอจะเป็นสิ่งนั้น
ความยาวค่ะ
ใช่ โดยมีความยาวมากที่สุด ต้องการให้ความยาวที่ตัดแบ่งมากที่สุด เพราะฉะนั้นหอละมอจะออกมาเป็นความยาว ของแต่ละเส้นนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ เจ็ดสิบสอง เก้าสิบ ร้อยแปด ม้วนที่หนึ่ง ม้วนที่สอง ม้วนที่สาม อ่ะเด็กนึกถึงแม่อะไรครับ
แม่สิบแปดครับ
สิบแปด
แหม เก่งกันทุกคนเลยเชียว <laughs> ขอขอขอแม่เก้าก่อนแล้วนะ <laughs> อ่ะแม่เก้า ก็ดีครับที่เด็กท่องแม่สิบแปดได้ดีแล้ว นะ นะแต่ตอนแต่ตอนนี้ครูขอใช้แม่เก้านะ อ่ะดังนั้นหอรมอมันจะออกมาเท่ากับ เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด นะ ต้องการให้อะไรมากที่สุดหอรมอจะเป็นเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้หอรมอจะเป็นความยาวของแต่ละเส้นที่ตัดแบ่งนะครับ เพราะฉะนั้นความยาวของแต่ละเส้น ที่ตัดแบ่ง เท่ากับหอรมอ เท่ากับสิบแปดเมตร นะครับ ซึ่งถ้าเราอ่านในโจทย์ต่อไปเนี่ยเขาพูดไว้ว่า เมื่อตัดลวดได้ตามความต้องการแล้วจะได้ลวดยาวเส้นละ x เมตร แปลว่าไอ้นี่แหละเท่ากับ x x คือสิบแปด และได้ลวด ทั้งหมด y เส้นอ้าวงั้นจำนวนเส้นครับจำนวนเส้น จำนวนเส้นที่แบ่งได้ ม้วนที่หนึ่งจะได้มาสี่เส้น ม้วนที่สองจะได้มาห้าเส้นม้วนที่สามจะได้มาหกเส้น ก็เลยได้มาทั้งหมดสิบห้าเส้น เพราะฉะนั้นเนี่ย จำนวนเส้นเท่ากับ y นะครับ โจทย์ให้หา สอง เอ็กซ์ ลบ y ก็เลยตอบ ยี่สิบเอ็ด มีจุดไหนงงๆไหมครับ
ไม่ค่ะ
อืม ต้องการให้อะไรมากที่สุดหอรมอก็จะเป็นสิ่งนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาถามอะไร นะก็เอาหอรมอไปตอบหมดอย่าอย่าเป็นแบบนั้นนะ